Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดอิลีเม้นท์ ศรีนครินทร์ คอนโดอิลีเม้นท์ ศรีนครินทร์ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีที่สุดของถนนศรีนครินทร์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมรอบโครงการ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทางขึ้นทางด่วน รวมไปถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ขนาดพื้นที่ 43.46 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังคอนโดอิลีเม้นท์ ศรีนครินทร์ โดยเริ่มจากสุกี้ตี๋น้อยศรีนครินทร์มาร์เก็ต ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนศรีนครินทร์ประมาณ 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยศรีนครินทร์ 40 ขับตรงไปประมาณ 100 เมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยสุภาพงษ์3แยก 4 ขับตรงตามทางอีก 200 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.